ตอนที่เราอ่ะไม่ควรจะทำโทษลูกเลยคือตอนที่เราอ่ะยังมีอารมณ์ลบอยู่โดยเฉพาะอารมณ์โกรธเพราะถึงตอนนั้นนะคะการกระทำของเราอ่ะมักจะเป็นการตอบสนองต่ออารมณ์ของตัวเราเองมากกว่าความตั้งใจที่เราจะไปสอนลูกสิ่งที่เราจะพูดหรือทำออกไปกับลูกอ่ะอาจจะกลายเป็นบาดแผลสำหรับลูกไปเลยก็ได้มากกว่าจะเป็นบทเรียนให้ลูกอ่ะได้จดจำลูกอาจจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่เราอ่ะต้องการสอนแต่ลูกจะรับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราแทนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือการกลับมายอมให้ตัวเองอ่ะได้รู้สึกเราอาจจะพูดกับลูกหรือพูดกับตัวเราเองก็ได้ว่าแม่รู้สึกโกรธอยู่นะแล้วกลับมารับผิดชอบอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแทนที่จะไปโทษลูกว่าลูกกำลังทำให้เรารู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้นน่ะตัวเราเองอ่ะจะสงบลงได้เร็วขึ้นแล้วหลังจากนั้นน่ะเราค่อยไปคุยกับลูกถึงข้อตกลงหรือขอบเขตหลังจากที่ตัวเราเองอ่ะสงบลงแล้วเมื่อเราสงบลงอ่ะเราอ่ะจะสามารถที่จะใช้เหตุผลได้มากกว่าอารมณ์แล้วถึงตอนนั้นน่ะลูกจะไม่ได้ฟังเราจากความกลัวแต่จะฟังเราจากใจที่สงบนิ่งมากขึ้นจะฟังเราเรื่องข้อตกลงหรือขอบเขตต่างๆในบ้านน่ะได้มากขึ้น